วันนี้ถ้าเจอเขาแล้วเนี่ย อยากจะพูดอะไรกับเขา
อยากจะเรียกแม่ดังๆ
แล้วแล้วไปยังไงมายังไง
<laughs> แล้วทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง
ถึงได้ว่า
ตอนนี้เขาอายุ สี่สิบหก ปีละ เขาส่งเรื่องราวมาที่เพจของเต้ย
อ๋อ
ให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย
อันดา เอสเหรอ
คุณแม่
น่ะ ชัยชยนใช่ไหม
ใช่ ใช่
บอกเขานะว่าแม่คิดถึงคิดถึงทุกวัน
ไม่บอก เดี๋ยวแม่บอกเอง <laughs> เดี๋ยวเต้ยให้บอกเองเลยทีนี้
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมา งั้นงั้นแม่ไปดีกว่ามั้ง
เอางั้นเหรอ พรุ่งนี้คือว่าเต้ยอะอยากได้ไออินเสิร์ตเพิ่มเติมพี่เอส ขับรถรับผู้โดยสารทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผม จะขอไปเกาะติดชีวิตสักครึ่งวันได้ไหม
ครับครับ
ได้ได้ครับผมพรุ่งนี้เต้ยรบกวนพี่อีกนิดนึงนะ
ครับผม
<laughs> โอเคครับ
ครับ
รวดเร็วปานตามมนิด
แม่ไปไหนจ๊ะ
แม่จะไปหาลูกชายแม่
<laughs> ที่ไหน
ที่กทมจ้า
<laughs> ไปเลยครับ เช้าวันนี้วันที่สดใส วันที่เรานัดหมายกับคุณแม่จะไปเซอร์ไพรส์พี่เอสกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เต้ยกำลังจะออกจากออฟฟิศไปรับคุณแม่ที่ห้องพักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ดำเนินการแผนการเซอร์ไพรส์พี่เอสกันครับ พ่อหนุ่มสองแถวผู้พลัดพรากแม่ พี่เอสครับเต้ยนะ พี่เอสเอ่อก่อนถึงซีคอนนะครับพี่เอสจะผ่านอันนี้ไหม ผ่านผ่านอะไรนะพี่เมย์ ดุสิตธานีไหมครับผม ผ่านใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเต้ยกับทีมงานไปดักรอพี่แล้วก็จะไปถ่ายทำพี่ขึ้นรถจากตรงนั้นไปไปสุดสายที่ ที่ซีคอนก็ได้ครับพี่ถ้าพี่เอสใกล้ถึงตรงนั้นแล้วพี่เอสก็โทรบอกเต้ยหน่อยนะ
ครับครับ
ได้ครับผม เป็นไงครับ อันนี้กุญแจก่อน เป็นไงนะ
นอนหลับทั้งคืน
<laughs> นอนไม่หลับเลยเหรอ
มาหลับตอนตีประมาณตีสี่ตีห้า
โอ้ตายวันนี้ไม่ใช่จะเป็นลมเป็นแรงไปก่อนนะแม่
กินอะไรยัง
กินกินนมแล้วขนมปังแล้วยาไปด้วย
คุณแม่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมเต็มร้อยไหม
เกินร้อยด้วย
โอ้โห โอเค วันนี้เราจะต้องเป็นรับบทผู้โดยสารหนึ่งก่อนนะ
ค่ะ
<laughs> เจอลูกชายแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยอ่ะจะลงไปสร้างสถานการณ์ก่อน
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่เมย์พาคุณแม่ไปรอพี่เอสอยู่แถวแถวใกล้บ้าน แล้วแล้วถ้าสมมติพี่เอสจะขับรถ เข้าไปที่บ้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวเต้ยจะส่งซิกให้โทรไปหาพี่เมย์ ครับแล้วก็ จะให้แม่ยืนโบกถ้าเห็น รถพี่เอส แค่นั้นแหละ
ยืนโบกรถอ่ะถ้าเขาเปิดกระจกมาถามแม่ก็บอกเลยบอกส่งป้าไปบ้านลูกหน่อยจ้า
ใช่ เอออะไรเงี้ย
อย่างเงี้ย โอเคไหมพูดแค่นี้พอส่งป้าไปบ้านลูกหน่อยจ้าได้ไหม
เขาเขา เขาจะจอดให้เปล่าล่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวถ้าเขาจอดอ่ะเออ
เออเดี๋ยวหนูบิ้วให้จอดให้
อ๋อ
แล้วแม่ก็บอกว่าส่งป้าไปบ้านลูกหน่อยจ้าแค่นั้นพอนะ
ค่ะ
เลยโรงแรมดุสิตมาแล้วด้วยประเด็น มาวนเอาแม่ มีป้ายปะวะ หาป้ายรถเมล์ก่อนนะ เนี่ยป้ายตรงศรีนครินทร์ยี่สิบเก้า
เดี๋ยวเราลงที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เมย์กับคุณแม่นะ
ค่ะ
ไปเตรียมตัวเป็นผู้โดยสารอยู่ในซอยบ้านของลูกชายนะโอเคเดี๋ยวเต้ยแยกลงตรงนี้มาสร้างสถานการณ์ก่อนนะ
แล้วแม่ลงตรงไหน
เดี๋ยวไปกับพี่เมย์
อ๋อ
จ้า ไป พี่เอสตอนนี้เต้ยอยู่ที่ศรีนครินทร์ยี่สิบเก้าตรงป้ายรถเมล์อะครับพี่เลยไปยัง ใช่ <laughs> จริงเหรอ เหรอ ตรงซีคอนงั้นเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมไปรอพี่อยู่ที่ซีคอนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมวนกลับไปกับพี่ใหม่ โอเคโอเคครับ เขาไม่ได้มาตรงนี้ <laughs> งั้นเดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่ไปที่ซีคอน แล้วก็ วนกลับพาพี่เขาไปรับผู้โดยสารแล้วก็ insert ยาวๆไปเลยไปซีคอนอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวค่อยเลยกลับไปที่บ้านเขา เขาไม่ได้มาตรงนี้ <laughs> เข้ามา เฮ้ยต้องรีบโทรหาพี่เขาก่อน พี่เขาอยู่ไหนแล้ววะ น่าจะมาตรงนนแน่ๆเลย ชีวิตดูยุ่งเหยิงจังเลยว่าตาม ครบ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 นี่หรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ ป้ายทะเบียนพี่เขา สิบห้าหกหนึ่งสามศูนย์
อันนี้แหละ เออเดี๋ยว
ไม่มีผู้โดยสารเลยเหรอ อ๋อลงฝั่งโน้นหมด เดี๋ยวตั้งตรงนี้ใหม่โอเคเดี๋ยวให้น้องตามนั่งข้างๆพี่นะ แล้วก็เต้ยนั่งแถบข้างหลัง โอเค
ส่วนใหญ่เจอหมดนะครับ
ส่วนใหญ่ อืม ครึ่งครึ่ง
ครึ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่ครึ่งครึ่งเลย บางเคสก็ไม่เจอ เออเคสไหนที่แบบ มีแค่ชื่อมาเนี่ยยากมาก
อืม
มีแค่ชื่อมีแค่แหล่งที่มาอะไรเงี้ยครับมีแค่แบบหมู่บ้านอะไรเงี้ย ไม่มีเลขสิบสามหลักไม่มีอะไรไม่มีข้อมูลข้อมูลไม่เยอะ
ครับ
อันเนี้ยยาก ยากมาก เจอไหมพี่ปะ
ผมว่าถ้ายังอยู่ผม ผมก็ว่าน่าจะเจอ
อ่าให้กี่เปอร์เซ็นต์พี่ยากของพี่ยากมากเลยนะ
<laughs> มัน เหรอถือว่ายากเหรอ
ยากนะมีแค่ชื่อ กับนามสกุล ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น
อืม
ไปอีก step นึงนะ พี่ให้พวกผมกี่เปอร์เซ็นต์
วันนั้นที่พูดไปกับน้องเตยผมให้แปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่าตอนนี้เริ่มเป๋ปะเนี่ย
เออวันนี้เริ่มเป๋แล้วนะ
<laughs> ได้เริ่มเป๋แล้วใช่ไหม ได้ได้ทุกคน
<laughs> คงคงห้าสิบห้าสิบแล้ว
ครบคิวแล้ว อ่ะพี่เอส อันนี้คือยังไงเหรอครับ
รอคิวต่อไป
อ๋ออันนี้ที่กำลังจะมาเริ่มต้น
ครับ
อ๋อ โอเคแล้วแล้วจากตรงเนี้ยพี่คิดว่าจะไปถึงที่ไอ ซีคอน อีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่พี่
อีกครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครับ
โอเคได้ อันนี้พี่ต้องรอก่อนใช่ปะ
รอก่อน
รอ พี่พี่จะรอกี่นาทีอะ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็ไปเข้าวินตรงเนี้ย แล้วก็ไปซีคอนใหม่
เมื่อวานที่ไอ้ที่เต้ยบอกว่าเต้ยจะไปบ้านพี่อ่ะมานึกได้อีกทีพี่บอกว่าพี่ออกจากบ้านตอนตีห้า
อืมเพราะผมก็อยากได้
ใช่คือเต้ยเต้ยอยากได้ซีนตอนที่แบบ ออกจากบ้านมาเลิกงานอะไรเงี้ย ไปบ้านให้เต้ยหน่อยได้ปะ
ได้
แป๊บเดียวได้ไหม แป๊บเดียวแล้วก็พี่ค่อยออกมาวนใหม่
ครึ่งชั่วโมงนะ
ครึ่งชั่วโมงจากนี่ไปบ้านน่ะเหรอ
แม่ก็เหลือคือ เอาแป๊บเดียวเนาะได้
ได้ใช่ปะ โอเคโอเค โอเค ตามจะอยู่ข้างหลังเลยไหม แล้วเดี๋ยวพี่ไปคุยกับพี่เอสข้างหน้าก็ได้
แต่จะไม่เห็นข้างหน้านะ
อ่า
ตอนตอนตอนเขาโบกอะ
ไปอยู่ข้างหน้าก็ได้ เออเออ
หรือว่าจะให้ตอนโผล่ไปถ่ายได้นะ
เอออ่ะ
ชายใกล้จะมาเดี๋ยวคุณแม่ไปยืนตรงนู้นนะตรงป้ายเห็นไหมสีน้ำเงินตรงแยกทางนั้นอ่ะ น่ะน่ะน่ะเออตรงเนี้ยจ้ะโอเคนะเดี๋ยวเขารอตรงนี้อย่าลืมนะรถสองแถวสีแดง
จ้า
โบกเลยนะ
จ้า ตรงนี้ใช่ไหม
เออสามแยกสี่แยกสามแยกเนี่ยจ้ะ
อันนี้คือซอยบ้านพี่แล้วเหรอ
ได้ครับ
อ่าโอเคโอเค
แคบ
อ๋อมันแคบเออซอยมันแคบเนาะ
เนี่ยจุดสังเกตบ้านผมก็ตรงข้ามกับตึก ตรงข้ามกับตึกนี่
ตรงข้าม อ๋อตรงข้ามกับตึกอันนี้บ้านพี่เหรอ
ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่เอสเข้าไปรอในบ้านก่อนนะ
โอ้ยจันมา
มานี่มานี่
เข้ามาหนูเอาน้องเข้าไปในห้องด้วยลูก
เข้าบ้านไป
โอเคโอเค
หวงจังเลยหวงมาก
ได้ได้ได้ เดี๋ยวตามเข้าไป อินเสิร์ต เรื่อยๆตอนพี่เอสเขาทำอะไรเงี้ย
เข้ามาก่อนหนูเข้ามาก่อนหนูเอา
แล้วเดี๋ยวพี่ แล้วเดี๋ยวพี่ให้แม่มานี่เลย เตรียมตัวนะ
ยังไงครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยจะ แม่สวัสดีจ้าขออนุญาตมาถ่ายทำงานหน่อยนะ
จ้าสวัสดี เออดูรายการหนูทุกวัน
ใช่ไหมเหรอหนูสวยไหมตัวจริง
สวย
<laughs> อ่า
ดังกันเรื่องเงินน้ำตาไหล
โอ้ เดี๋ยวเต้ยอาจจะขอแบบพี่เอสนั่งคุยกับแม่แป๊บนึงแล้วก็แบบ
หนูเป็นคนเก่งมากนะลูก
นั่งเล่นอยู่ในบ้านแป๊บนึงแล้วก็เดินออกมาขึ้นรถ อะไรเงี้ยเดี๋ยวตุ้มตาม ทำไอ้เมคซีนตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะแม่นะ
จ้าตามสบาย แม่เกะกะไหม
ไม่ครับแม่นั่งตามสบายเลย
ไม่เป็นไรแม่นั่งได้เลย แม่ใส่แมสไหม
ใส่เดี๋ยวใส่
โอเคแม่ใส่ไปก่อนตามเดี๋ยวไปอินเสิร์ตรถข้างนอกรอ
ได้ครับ
ตายแล้วทุกคนผิดแผนไปหมดพี่เอสเข้าบ้านอีกซอยนึง <laughs> แล้วให้แม่ไปรออีกซอยนึง เว้ย โอ้แตกไปหมดเดี๋ยวให้แม่มาเจอที่นี่เลยกันโทรบอกพี่เมย์ก่อน เฮ้ยฉันศูนย์จริงๆเลย พี่เอสนะพี่เอส พี่เมย์เดี๋ยวหนูส่ง location ตอนนี้อยู่ที่บ้านพี่เอสละเดี๋ยวหนูส่ง location ไปให้พี่นะ เออพี่แผนเข้าอีกซอยนึงว่ะอุ้ยเวรกรรม โอเคจ้ะ โอเคเริ่มแผนการใหม่ตามหน้างานนะลูกเพจนะ
คุณแม่ ผิดแผน
ทำไมอ่ะ
เขาเข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยวเราไปที่บ้านเขาเลย
โอเค
โอเคเนาะ
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวพาไปที่บ้าน
จ้ะ ไม่เป็นไร
โอเคแกเข้าบ้านแกเข้าอีกทางหนึ่ง
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้เกือบแล้วนะเกือบจะได้เจอแล้วใช่ไหม
ตื่นเต้น
อีกอึดใจหนึ่ง
เกือบ อีกอึดใจหนึ่ง
โอเคป่ะ
เพราะแม่พาเข้าวัดเข้าวาไงเขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นคนละคนเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เข้าวัดเข้าวา
อ๋อช่วงนี้พี่ก็เข้าวัดเข้าวาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม เขาก็สวดมนต์ทุกวัน แต่ก่อนเขาแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปมาอย่างไงก็ไม่ได้มาอยู่ด้วยกันก็สั่งสอนเอามันลูกนั่นแหละ แม่เห็นเธอนะว่ามันสวยดีว่ะ
ว้า
นี่เห็นตัวจริงๆเลยนะเนี่ยก็จับหน่อยว่า
อู้ สวยสวยสวย
เออดีใจด้วยนะเออไปตามคนนู้นเออเก่งว่าอย่างงู้นอย่างนี้คุยกันอยู่นะ
ครับ
นั่งดูกันน่ะ
ใช่คันนี้ไหมเนี่ย
ดูดูทะเบียนมองไม่เห็น
เออมองไม่เห็นทะเบียนด้วยนะ
ใช่ใช่หกหนึ่งสามศูนย์
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ก็เต้ยเขาพูดเมื่อเช้าไง
เหรอ
หกใช่เลยหกหนึ่งสามศูนย์
อืม
ตอนไหนเนี่ยบ้านเขา
เนี่ยมันถึงแล้วเดี๋ยวนะแม่ขยับมาลงฝั่งซ้ายก็ได้จ้ะประตูมันน่าจะติด เดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เออน้ำตาไหลทันทีก็น้ำตาไหลเลยอู้ดีจังเลยลูกตามหาให้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
อืมมาเจอตัวจริงเข้าแล้วเนี่ย
หลังไหนหลังไหน หลังไหน หลังไหนหลังไหน
อืมมาเจอตัวจริงเข้าแล้วเนี่ย
สวยนะสวยไหมเหมือนตัวจริงไหม
สวย ทั้งสวยทั้งหล่อ
เออ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวพี่เอส
ทั้งเก่งด้วยนะ
จ้า ขอตัวพี่เอส
เออ
ไปทำงานต่อครับ
เออไปลูกไปโชคดีนะ
โอเค จ้า
อ่า ใจดีอืม
มาเลยลงมาเลย ไปทำงานแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
ทำไมจะทิ้งแม่ไปล่ะ